แล้วเนี่ยข้าวโพดเนี่ยโลเท่าไหร่เนี่ย ก็ไก่อ่ะ
ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งรถถังมีความสนใจขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากบนรถนะครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะ ก้าวขึ้นลงจากบนรถด้วยครับที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งรถถังมีความสนใจขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับชานชาลาจะอยู่ทางด้าน
ไปประตูนู้นครับ
ซ้ายมือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากบนรถด้วยครับรถจะเทียบชานสถานีบ้านโป่งนะครับรถธรรมดาขับวันที่261ครับต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ครับ ไป261ครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครชุมคอตาโคตโพธารามเป็นสถานีตอนต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ